สวัสดีครับ พบกับผมแอปนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมี อุปกรณ์ที่ช่วยในการมัดยางนะครับ มา แนะนำให้เพื่อนๆเผื่อที่จะเป็นประโยชน์ท่านไหนที่จะ นำไป ทำตามผมก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยครับ ไม่ได้ห่วง ตัวนี้ผมคิดขึ้นมาก็จะเป็นไม้ธรรมดานะครับ จะเป็นไม้ เหลาแล้วก็ กันเชือกตกสองฝั่งก็คือเราก็จะลดขนาดลงมา หลังจากนั้นก็จะมีการพิเศษก็คือจะมีการผ่าร่องไว้ที่แนวสันเนี่ยนะครับ การใช้งานก็คือเราพันเชือกเก็บไว้เลยนะครับ เหมือนกับสวยธรรมดานะครับ หลังจากนั้นตอนที่จะใช้มัดยางจริงเนี่ย ข้อพิเศษของมันก็คือร่องตัวนี้แหละครับ เมื่อเราปกติเนี่ยถ้าเราไม่มีร่องใช่ไหมครับ ดึงมันก็จะหมุนออกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าเกิดพอมีร่องเงี้ยตอนที่เราจะมัดยางเนี่ยครับ เราอยากจะได้ความยาวของเชือกแค่ไหนเนี่ย เราจะอยากจะล็อกเชือกไว้ตรงไหน เราก็เอาเชือกของเขาเนี่ยครับผ่ากลับเข้าไปในร่อง พอผ่ากลับไปในร่องเนี่ย เมื่อเราดึงเนี่ยครับ มันก็จะไม่คลายขนาดมือผมไม่ได้กำนะครับ มันก็ยังไม่คลาย มันทำให้เราตอนที่เราดึงเนี่ยเราก็จะไม่จับไม่เจ็บมือ เพราะว่าเราจะใช้แรงได้เต็มที่เลย ก็ข้อดีก็ประมาณนี้ครับ ก็ส่วนวิธีการถ้าเกิดเพื่อนๆ สนใจหรือว่าสงสัยว่ามันทำยังไงเนี่ย ทักมาหาผมได้ หรือถ้าอยากจะได้เป็นงานสะสมเนี่ยครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ ผมก็ทำขายให้ด้วย ตัวนี้ก็ตัวละ100พร้อมกับสาย PE แถมให้ด้วยนะครับ เป็นสายเบอร์200ปอนด์ ตัวที่ผมถือเนี่ยเป็นไม้พยุงดำนะครับ เกรดราคาที่ผมบอกไปเนี่ยจะเป็นไม้พยุงกับไม้ ชิงชันทั้งหมดเลยนะครับ ก็เอาเป็นงานสะสมด้วยแล้วกัน เดี๋ยวมาดูการใช้งานนะครับ ว่ามันใช้งานยังไง โอเคครับ หลังจากก็คือขั้นแรกก็คือที่ ตัวปมเชือกปลายเชือกเนี่ยผมจะลนไฟไว้ก่อนเพื่อให้เขามีปมที่มันใหญ่ แล้วก็หลังจากนั้นผมจะมัดเชือกติดไว้กับอะไรหนึ่งเส้นนะครับ อะไรก็ได้ แล้วก็เอาเชือกตัวนี้ครับแหย่เข้าไปด้านล่าง แล้วก็ไปพันอ้อมเชือกสองเส้นนั้นนะครับ มาหนึ่งรอบจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน แล้วกลับมาลอดตัวเองนะครับ มันก็จะล็อก หลังจากนั้นเราดึงเขาก็จะล็อกปมไว้ แล้วก็การใช้งานนะครับ พอดีผมมัดไปละข้างหนึ่งเดี๋ยวดูนะครับ ยางที่ใช้มัดอันนี้ครับ เป็นยางยี่ห้อสมใจนะครับ เป็นยาง15 มิลรูเล็ก ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวใส่รูเล็กผมก็จะให้เทคนิคเพิ่มเติมไปเลยกัน ปกติถ้าเป็นยางรูเล็กเนี่ย การที่เราจะใส่เชือกเข้าไปจะมีปัญหาค่อนข้างยากมากเลย อาจจะต้องเอาของมาถ่าง บางท่านก็ใช้ครีมเข้ามาถ่างรูยางให้มันกว้างแล้วก็ยัดเข้าไป ถ้าปลายครีมมันคมก็จะมีโอกาสที่มันจะกัด รูด้านในเป็นแผล ซึ่งอายุการใช้งานมันจะสั้นลงดี ผมมีวิธีที่มันง่ายๆนี่เลยครับ ไม่ใช่น้ำผึ้งนะครับ ตัวนี้เป็นสไลด์ธรรมดาเนี่ย เราก็เอา เชือกที่เราเตรียมไว้นะครับจุ่มเข้าไปสำไลหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่เข้าไปหลังจากนั้นเขาจะเข้าง่ายมากเลยครับเนี่ยครับ ข้อดีของการใส่สันไลอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อสันไลมันอยู่ข้างในเนี้ยความลื่นของตัวสันไลเองเนี่ยจะทำให้ เชือกกับยางเนี่ยเสียดสีกันน้อยลงเพราะว่ามันได้รับการหล่อลื่นจากสันไลมันก็เลยทำให้การขาดจากด้านในจะเกิดได้ช้าขึ้นเพราะผมเป็นคนหนึ่งที่เล่นยางค่อนข้างแข็งครับผมก็เลย ค่อนข้างเห็นผลชัดเลยว่าจุ่มสันไลกับไม่จุ่มเนี่ยครับ เดี๋ยวพอใส่เข้าไปแล้วถ้าเราต้องการ แหย่ยางเข้าไปให้มันลึกกว่านี้เนาะ ใส่เชือกเข้าไปให้มันในยางให้มันลึกกว่านี้ อีกตัวหนึ่งก็เอาเป็นลวดก็ได้ครับพับครึ่งอย่างเงี้ยครับปลายมันจะไม่คมหลังจากนั้นเราก็ ดันลงไปเลย เนี่ยครับจะเอาลึกแค่ไหนก็ดันลงไป ดูนะครับหลังจากนั้นก็อันนี้ก็จะมัดเงื่อนธรรมดาเนี่ยครับ ซึ่งเงื่อนนี้ก็ไม่มีความพิเศษอะไรไปหาดูได้ตามคลิปทั่วไปนะครับผมก็ใช้เงื่อนปกติทั่วไปเนี่ยครับ เราก็ ไล่ให้มันอยู่ตรงปลายที่มันพอดี หลังจากนั้นตัวนี้ใช่ไหมครับเนี่ยมันยาวเราก็พันมาได้ตำแหน่งที่เราจะเอาผมก็ใส่ไว้ในร่องหลังจากนั้นการดึงผมนะครับ เนี่ยครับดึงแค่นี้ก็เข้าแล้วครับ พอดึงเข้าแล้วเนี่ยเราก็ มัดต่อมัดเก็บต่อสัก2รอบเพื่อความแน่น และทีนี้ผมจะมัดเก็บปมแล้วนะครับผมก็จะมัดเงื่อนตายเข้าไป2ทีนะครับ ผมจะเก็บปม เรียบร้อยครับแค่นี้ก็ ตัดออก แล้วก็ โกนเก็บปมเชือกนิดนึง ทีนี้มาดูนะครับเศษเชือกที่มัดด้วยวิธีนี้นะครับเดี๋ยวผมดึงออกมาก่อนนะครับจะมีเศษเชือกเหลืออยู่แค่นี้ มันทำให้เรา ใช้เชือกที่มามัดเนี่ยครับได้ค่อนข้างเกิดประโยชน์มากเพราะเราจะไม่ค่อยเหลือเศษทิ้ง เดี๋ยวมาดูอีกอันนึงนะครับพอดีด้านนี้อาจจะใส่ง่ายด้านนี้ดีกว่าครับจะใส่ยากขึ้น ฝั่งนี้ครับเป็นเชือก3มิลฝั่งที่เกาะนี้เป็น 2.5 ดูนะครับ ถ้าปกติใส่เข้าไปเนี่ยครับ จะใส่ค่อนข้างยากมากเลยแหละเพราะว่ามันรูมันเล็ก พอเราผมจมสำไลเข้าไปหน่อย เดี๋ยวดูผลนะครับ ง่ายเลยครับ เข้าไปลึกพอเลยไม่ต้องเอาไอ้ลวดทิ่มเลยก็ยังได้ครับมัดได้เลยนะครับเพราะเมื่อกี้ผมกดเข้าไปลึกเลย ดูนะครับผมจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะผมคลายมาก่อน แหย่เข้าไปด้านล่างครับของเชือกเส้นนั้นแล้วก็จับตัวเขาเองเนี่ยพัน รอบเชือกเส้นนั้นแล้วก็กลับมาลอดรูของตัวเองนะครับ แล้วก็ เข้าบ่วง ปกติถ้าเป็นรูใหญ่เนี่ยผมจะใส่เชือกทีหลังนะครับจะตั้งบ่วงก่อน แต่นี้เนื่องจากรูเล็กก็ใส่ไว้รอเลย ประมาณนี้ครับดูนะครับก็พัน หาตำแหน่งที่เราคิดว่าเราดึงถนัดความยาวที่เราพอใจนะครับก็ ดึงนะครับแล้วก็ เก็บสัก2ชั้น ชั้นที่1ชั้นที่2หลังจากนั้นมัดเงื่อนปลายแล้วครับ1ครั้ง2ครั้ง เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับตัวช่วยแบบนี้ก็ได้ค่อนข้างดีครับ จริงๆผมถ้าเกิดท่านไหนมี ความรู้ทางเชิงช่างเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้เองได้เลยนะครับแต่สำหรับท่านไหนที่ต้องการความสะดวกหรือต้องการไม้หายากเป็นงานเก็บสะสมเนี่ยติดต่อผมเข้ามาได้ครับราคาก็ตามที่แจ้งเข้าไปหรือว่าถ้าเกิดท่านไหนอยากจะทำเองเนี่ยเทคนิคในการทำเนี่ยผมไม่ได้ห่วงครับ สอบถามกันได้โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ